ปัญหาที่จะเป็นตัวอย่างของการนำ dynamic programming มาแก้เนี่ยนะครับ ก็คือ 01 knapsack ปัญหานี้เนี่ยบรรยายว่าเรามีของอยู่ n ชิ้น นะแต่ละชิ้นเนี่ย มีน้ำหนักกับมีมูลค่าที่กำหนดให้ ชิ้นที่ 1 ก็มีน้ำหนัก W1 มีมูลค่า V1 นะครับไล่ไปเรื่อยนะครับจนถึงชิ้นที่ n ก็มีน้ำหนัก Wn แล้วก็มูลค่า Vn นอกจากนี้เนี่ยเราจะมีถุงอยู่ใบหนึ่งครับ knapsack นั่นเองนะฮะที่แปลว่าถุงเป้เนี่ย นะครับมีถุงอยู่ใบหนึ่งซึ่ง กำหนดให้จุของได้หนักไม่เกิน W ใหญ่ นะครับ ถ้าจุเกินนี้ถุงจะขาด สิ่งที่ต้องการก็คือ จะมีวิธีเลือกของ n ชิ้นที่ว่าเนี่ยนะครับเลือกของชิ้นไหนดีล่ะใส่เข้าไปในถุง เพื่อให้ ถุงต้องไม่ขาดนะ ก็นั่นก็หมายความว่าน้ำหนักรวม ของของที่ตัดสินใจเลือกเข้ามาในถุงเนี่ยนะครับต้องไม่เกิน W ใหญ่ และที่สำคัญก็คือ ต้องได้มูลค่ารวมสูงสุดๆไอ้ตรงนี้แหละครับที่เป็นตัวบอกว่ามันเป็น optimization problem นะเพราะเราต้องการคำตอบที่มีมูลค่ารวมสูงสุด เราจะเลือกของชิ้นไหนใส่เข้าไปดี จะคิดอย่างไรดี ตรงนี้ต้องมีการตัดสินใจเลือกหรือไม่เลือกดี นะครับ เราสามารถเขียนปัญหานี้ได้รูปแบบหนึ่งนะครับก็คือเราจะพยายามหาคำตอบ ซึ่งเขียนอยู่ในรูปของเวกเตอร์ x นะมี x1 x2 ไล่ไปเรื่อยถึง xn โดยที่ xk ใดๆเนี่ยนะครับจะมีค่าเป็น0หรือ1เท่านั้น0หมายความว่า ถ้า xk เป็น0หมายความว่าเราตัดสินใจไม่เลือกชิ้นที่ k นะครับแต่ถ้า xk เป็น1ก็คือเลือก ชิ้นที่ k ใส่เข้าไปในถุง เอาละในนี้เมื่อในนี้เนี่ยนะครับมีแต่เลือกกับไม่เลือกนะคือ0กับ1นะครับ ความประสงค์เราก็คือต้องการ maximize นะก็คือ ทำให้ผลรวมมูลค่ารวมเนี่ยนะครับสูงสุด ด้วยค่า x ที่ว่าเนี่ยมูลค่ารวมสูงสุดคืออะไรล่ะ นะซิกมาตรงนี้เนี่ยนะครับ k ตั้งแต่1ถึง n เนี่ยเอา xk คูณ vk เนี่ยก็ย่อมหมายความว่าถ้า k เราไม่เลือก xk ก็เป็น0 v ก็คูณเข้าไปก็เป็น0อยู่ดี นะแต่ถ้า xk เราเลือกชิ้นที่ k นะครับ xk เป็น1นะฮะ vk ก็ถูกรวมเข้าไป เราต้องการหา x ที่ทำให้ summation ตรงนี้เนี่ยนะครับมีค่ามากสุด แน่นอนครับมันต้องมีเงื่อนไขบางอย่างก็หมายว่าต้องภายใต้เงื่อนไขที่ว่า ผลรวมของน้ำหนักนะครับต้องไม่เกิน W ใหญ่ ก็คือน้ำหนักที่ถุงเป้รับได้ แล้วก็แน่นอนครับเรามีแต่เลือกกับไม่เลือกนะเพราะฉะนั้น xk ก็มีค่า0หรือ1เท่านั้น เราต้องคิดก่อนครับว่า เราจะแบ่ง ปัญหาใหญ่ ไปหาคำตอบ ของปัญหาย่อย แล้วนำกลับมาตัดสินใจเพื่อเป็นคำตอบปัญหาใหญ่ได้อย่างไร นะครับคือตรงนี้เรากำลังคิดถึง ตัว optimal substructure ครับ นะคือโครงสร้างของ คำตอบที่ดีที่สุดของปัญหาใหญ่เนี่ยจะได้มาอย่างไรจากคำตอบที่ดีที่สุดของปัญหาเล็ก หรือก็ลองคิดในเชิง top down นะ มีปัญหาใหญ่ๆเราจะแบ่งเป็นปัญหาย่อยๆอย่างไรเพื่อนำไปคิดได้คำตอบมาแล้วเนี่ยเราจะได้คำตอบปัญหาใหญ่ด้วย ก็ผมขอยกตัวอย่างให้ดูนะครับ สมมติผมมีของอยู่3ชิ้นเท่านั้น มีถุงใบหนึ่งนะครับนะของ3ชิ้นนะครับในที่นี้ ชิ้นนี้หนัก1กรัม4กรัม2กรัมนะครับมีมูลค่านะ2บาท1บาทแล้วก็5บาท มีถุงซึ่งจุได้5กรัม นะครับ เอาละเราจะคิดยังไง อะไรเรียกว่าปัญหาใหญ่เรียกว่าปัญหาย่อย แน่นอนครับ ปัญหาใหญ่ก็น่าจะหมายความว่า จำนวนของมันเยอะ ใช่ไหมครับ เพราะถ้าเราไม่มีของสักชิ้นเหลือเลยเนี่ยอันนี้แทบว่าไม่ต้องคิดเลยฮะ คือเราไม่มีของอะไรใส่ลงไปในถุงอยู่แล้ว นะครับ ความจริงอีกพารามิเตอร์เพราะฉะนั้นพารามิเตอร์ของจำนวนของเนี่ยน่าจะเป็นตัวกำหนดขนาดของปัญหา เอาเรามาค่อยๆดูก่อนครับว่าเดี๋ยวจะค่อยๆเห็นอีกทีหนึ่งนะครับว่าอะไรควรจะเป็นตัวกำหนดขนาดของปัญหา และเราจะแบ่งปัญหานี้ใหญ่อย่างไร แน่นอนครับปัญหานี้มันเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกหรือไม่เลือกของใส่ลงไปในถุง เพราะฉะนั้นผมขอจะไล่พิจารณานะครับ พิจารณาชิ้นที่3ก่อนก็แล้วกัน ว่าเราตัดสินใจจะเลือกหรือไม่เลือกชิ้นที่3ดี นั่นก็หมายความว่าผมกำลังแบ่งปัญหาใหญ่ปัญหานี้นะครับออกเป็น2กรณี คือปัญหาที่ผมตัดสินใจแน่ๆว่า ผมจะ ไม่เลือกชิ้น3ถ้าผมไม่เลือกชิ้น3เนี่ยนะครับผมจะได้ปัญหาที่เล็กลงเห็นไหมครับตอนนี้เหลือแค่2ชิ้นเท่านั้นเอง ความ ขนาดของถุงเนี่ยเท่าเดิม กับอีกกรณีหนึ่งคือผมตัดสินใจเลือกชิ้นที่3ถ้าผมเลือกชิ้นที่3เนี่ยผมเหลือของ2ชิ้นให้พิจารณาต่อ ในขณะที่ถุงของผมเล็กลงเหลือแค่3กรัม นะครับแล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งที่เราเลือกไว้แล้ว นะตัวปัญหาจริงๆคือตัวนี้คือมีของ2ชิ้น แล้วถุงเหลือแค่3ถ้าผมไปหามาได้นะครับว่าตรงนี้มันคำตอบอะไร นะได้มูลค่ารวมสูงสุดเท่าไหร่ ผมไปหากรณีนี้ว่าจะได้มูลค่ารวมสูงสุดเท่าไหร่ มี2ทางเลือกว่าจะไม่เลือกหรือเลือก ผมก็เลือกตัวมากสิครับเพราะเราต้องการ maximize เนี่ย เราต้องการหามูลค่ารวมสูงสุดนี่ เรามีทางเลือกอยู่2ทางสำหรับกรณีชิ้น3ว่าไม่เลือกกับเลือก สมมุตินะครับว่าไม่เลือกเนี่ย นะในที่สุดแล้วเนี่ย ได้มูลค่ารวมคือ3บาท ในขณะที่ถ้าผมเลือก ชิ้นที่3นะครับผมจะได้มูลค่ารวมของกรณีย่อยเนี่ย นะของกรณีย่อยเนี่ยนะครับบาทเดียว กรณีย่อยบาทเดียวนะ เพราะฉะนั้นผมมีทางคิดทางที่จะต้องคิดแล้ว นะครับว่า จากตรงนี้ ที่ผมเลือก ที่ผมไปแก้ปัญหาแบบไม่เลือกชิ้น3นะครับผมได้3บาท กับกรณีนี้ กรณีเล็กเนี่ยนะครับ2ชิ้นกับ3กรัมเนี่ยผมได้1บาทบวกกับที่ผมตัดสินใจชิ้นบวกชิ้นเลือกชิ้นที่3ไปแล้วนะครับอีก5บาทตรงนี้ผมเป็น6บาทอ่ะ มันก็ชัดเจนสิครับว่าผมสมควรจะเลือกชิ้นที่3เห็นไหมครับ นั่นก็หมายความว่าเราได้แบ่งปัญหาใหญ่ เป็นปัญหาย่อย แล้วไปขอคำตอบที่ดีสุดของปัญหาย่อย นำมาประกอบกันพิจารณา แล้วก็ตัดสินใจ เพื่อให้ได้คำตอบของปัญหาที่ใหญ่ขึ้น ถ้าเราคิดต่อนะครับสำหรับกรณีนี้ไม่เลือกชิ้น3จะคิดยังไงดีก็ตัดสินใจต่อสิครับว่าจะเลือกหรือไม่เลือกล่ะชิ้น2นะถ้าไม่เลือกปัญหาผมก็เล็กลงไปเหลือแค่ ของชิ้นเดียวกับถุงจุเท่าเดิม กับตัดสินใจเลือก นะครับก็เหลือของชิ้นเดียวกับถุงจุน้อยลง นะเพราะว่าชิ้น2นี่ เข้าไปแล้ว4กรัมนะครับถุงจุได้5นะตอนนี้ก็เหลือแค่1ปัญหาย่อยของผมก็คือ1ชิ้น1กรัม กับถุงรับได้1นะครับ ก็ย่อยต่อ นะสมมติย่อยต่อกรณีนี้ นะตัดสินใจ ไม่เลือก ชิ้น2นะครับปัญหาย่อยของผมก็เหลือแค่ชิ้นเดียวกับถุง รับน้ำหนักได้เท่าเดิม เลือกอันนี้เลือกไม่ได้นะครับเพราะว่ามันใส่ไม่ลงเพราะอันนี้มันหนัก4กรัมอันนี้มันรับได้แค่3นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่มี ทางออกในกรณี ไม่เลือกชิ้น2นะครับ คิดต่อ นะอันนี้เราคิดแบบ top down นะ ลงมานะครับอันนี้ก็มีกรณีไม่เลือกนะไม่เลือกก็ เหลือถุงเฉยๆนะครับไม่มีมูลค่าทั้งสิ้นนะครับเลือกนะอย่างน้อยเราก็ยังได้ชิ้นหนึ่ง นะแล้วได้2บาท แล้วกรณีนี้ล่ะถ้าไม่เลือกนะครับ ก็ได้เหมือนเดิมนะฮะ คือถึงตรงนี้ปั๊บเนี่ยมันเป็นกรณีเล็กสุดแล้วไม่ต้องคิดต่อแล้ว นะเพราะไม่มีของสักชิ้นให้เลือกเลย นะครับถ้าเราตัดสินใจไม่เลือกนะครับเราก็ยังมีชิ้นนี้อยู่ที่ฝังอยู่ข้างใน แต่ถ้าตัดสินใจเลือก นะครับงวดนี้เราก็มี2ชิ้น ถุงก็ยังเหลืออยู่นะครับถ้าไปแบกคิดต่อก็ไม่มีค่าอะไรเพิ่มขึ้นแล้ว นะฮะกรณีนี้ก็เหมือนกันก็มีเลือก นะครับไม่เลือกนะครับกับเลือก พอทำอย่างนี้เสร็จปั๊บเนี่ยเราจะพบว่านี่เป็นกระบวนการในการแบ่ง จากปัญหาใหญ่เป็นปัญหาย่อย ซึ่งถ้าเราคิดต่อจากรูปนี้เนี่ยนะครับเราจะพบว่าข้างล่างเนี่ยความจริงก็คือคำตอบนะ แบบนี้เนี่ยเราไม่ได้อะไรสักชิ้นเลยนะครับเพราะเราตัดสินใจแต่ไม่เลือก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 นะครับตรงนี้เนี่ยเราเลือกอยู่ชิ้นเดียวนะแล้วถุงจุได้เหลืออีกตั้ง4เนี่ยเพราะอย่างนี้มีแค่2บาทนะครับตรงนี้ได้บาทเดียวตรงนี้ได้3บาท ตรงนี้ได้5บาทแล้วก็ตรงนี้ได้7บาท อันนี้ก็ชัดเจนครับว่าอันนี้เป็นคำตอบที่ดีที่สุด นะครับและยังเหลือ อีกตั้ง2เนี่ย นะคือเราตัดสินใจเลือกชิ้นที่1กับชิ้นที่3ครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นแนวคิดแบบนี้เนี่ยนะครับก็จะนำไปสู่ การ พิจารณาการหาคำตอบใหญ่จาก หาคำตอบที่ดีที่สุดของปัญหาใหญ่ จากคำตอบที่ดีที่สุดของปัญหาเล็กแบบนี้ครับ ถ้าผมมีอยู่แล้วเป็นคำตอบ เล็ก ดังต่อไปนี้นะครับ ส่วนคำตอบนี้บอกว่าเนี่ยผมมีของอยู่2ชิ้นนะถุงจุได้แค่1เนี่ยนะครับผมคิดมาแล้วแหละ ผมจะได้มูลค่ารวมสูงสุดคือ2บาทนะครับถือผมได้คำตอบเล็กแล้วนะดีที่สุดด้วย กรณีมี2ชิ้นแบบนี้นะ ถุงจุได้2มูลค่ารวมที่ดีที่สุดในการเลือกตรงนี้นะครับก็ได้2บาท นะถ้าถุงใหญ่ขึ้นเป็น3นะรับน้ำหนักได้3เนี่ยนะครับผมก็จะได้มูลค่ารวมเป็น2เหมือนเดิมนะถ้าเป็น4ผมก็ยังได้2นะถ้าเป็น5ผมได้3เอาละนี่คือสารพัดคำตอบย่อยๆที่ เรารู้แล้ว ว่าจะได้มูลค่ารวมสูงสุดเท่าไหร่ คำถามก็คือถ้าผมรู้พวกนี้แล้วเนี่ยนะครับ ผมจะหาคำตอบที่ดีที่สุดของปัญหาที่ใหญ่ขึ้นอันนี้ได้ไหม ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดอันนี้ได้ไหม นะครับ ก็มาดูสิครับว่าตรงนี้เรากำลังอยู่ในกระบวนการตัดสินใจเลือกหรือไม่เลือกชิ้น3ถ้าผมเลือกชิ้นที่3นะครับ ผมจะเปลี่ยนจาก ปัญหานี้ที่ใหญ่ ไปเป็นปัญหาที่เล็กลง คือปัญหานี้ กลับมาดูใหม่นะครับ อันนี้ชิ้นที่3ใช่ไหมครับชิ้นที่3นี่หนัก2กรัม ถ้าเราตัดสินใจเลือกใส่เข้าไปนะครับปุ๊บ ถุงใบนี้ก็จะเล็กลงจุเล็กลงเหลือแค่3กรัม กลายเป็นผมเปลี่ยนไปครับบอกให้ช่วยไปถามหน่อยสิว่าถ้าผมมีของอยู่2ชิ้นแบบนี้นะแล้วถุงผมรับน้ำหนักได้แค่3ก็คือปัญหานี้แหละครับ แล้วมันจะได้มูลค่ารวมสูงสุดเท่าไหร่ก็ได้มาแล้วไงเพราะเราคิดไปแล้วสมมติเราคิดมาแล้วไง เรารู้คำตอบของปัญหาย่อยแล้วไงเนี่ยได้คูณ2บาท กับอีกกรณีหนึ่งคือ ถ้าผมตัดสินใจไม่เลือกชิ้น3นะครับถ้าไม่เลือกชิ้น3เนี่ยแน่นอนครับชิ้น3ก็ทิ้งไปความจุ น้ำหนักถุงที่รับได้ก็ยังคงเป็น5กรัมเหมือนเดิมก็คือตัวนี้ นะครับตอนนี้เพลินตรงนี้เราคิดมาแล้ว สมมติเรารู้แล้วไง เรารู้แล้วว่าคำตอบของปัญหาย่อยอันนี้คือ 3 บาท ผมมี2 choice 2 ทางเลือกคือเลือกกับไม่เลือก เลือกผมเปลี่ยนปัญหาเล็กลงเป็นแบบนี้ ไม่เลือกผมเปลี่ยนปัญหาเล็กลงเป็นแบบนี้ คราวนี้ก็มาตัดสินใจสิครับว่า ถ้าเลือกชิ้น 3 นะ คำตอบที่ย่อยที่เราต้องเปลี่ยนไปเนี่ยนะครับ จะกลายเป็น 2 บาท นะครับ กับถ้าผมไม่เลือก ผมได้คำตอบย่อยคือ 3 บาท แต่กรณี เลือกชิ้น 3 ใช่ไหมครับ เราเลือกไปแล้วเนี่ยนะเราได้มาแล้วอีก 5 บาท เห็นไหมครับ ก็บวกกับปัญหาย่อยที่เราต้องไปแก้ต่อ ซึ่งคำตอบคือ 2 บาท เรามี 2 ทางเลือกคือ เลือกชิ้น 3 กับไม่เลือกชิ้น 3 ไม่เลือกได้ 3 บาท ถ้าเลือกบวกกับปัญหาย่อยรวมกันแล้วเป็น 7 บาท ถ้าเราจะเลือกแบบไหนล่ะครับ แทบไม่ต้องคิดเลย เราก็ต้องเลือกชิ้น 3 เพราะเราจะได้คำตอบคือ 7 บาท ตรงนี้ก็จะนำไปสู่นะครับ การ เขียน recurrence นะครับของการหามูลค่ารวม สูงสุด ของการแบ่งปัญหา ใหญ่นะครับ การหาคำตอบของปัญหาใหญ่ด้วยคำตอบของปัญหาที่เล็กกว่า เอาละครับ ก็กลับมาคิดถึงการเขียน recurrence ละนะครับ ถ้าเราเขียน recurrence เราต้องเขียน recurrence ที่สะท้อนถึงคุณภาพของคำตอบ ที่ผ่านมา LCS เราต้องการอะไรฮะ longest ใช่ไหมครับ ก็คือ maximize นั่นเอง maximize อะไรเอ่ย ความยาว ใช่ไหมความยาว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเขียน recurrence ของความยาว ใช่ไหมครับ ความยาวของ LCS ในกรณี เพราะฉะนั้นปัญหาจะใหญ่เล็กขึ้นกับความยาว ในกรณีของ edit distance นะครับ ที่ถ้าลองทำไปแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าลองทำไปแล้วเนี่ยจะพบว่า edit distance เนี่ยนะครับ ปัญหานี้คือ minimum edit distance นั่นคือเราพยายามที่จะ minimize minimize ก็คือ หาน้อยๆ หาสั้นๆ หาสั้นสุด สั้นสุดของอะไรอ่ะ ของ distance ซึ่ง distance เป็นตัววัดคุณภาพของคำตอบ เราก็จะเขียน recurrence ของ distance นั่นเอง ซึ่งขนาดของคำตอบเนี่ยนะครับ จะสะท้อนโดย string ที่จะแปลง string string หนึ่งไปเป็นอีก string หนึ่งนะ string ที่ยาว j กับ string ที่ยาว i กับยาว j นะครับ เพราะฉะนั้น i กับ j เป็นตัวสะท้อนคุณภาพ เอ๊ะสะท้อนขนาดของปัญหา ส่วน distance เป็นตัวสะท้อนคุณภาพ เราจะเขียน recurrence ของตัวนี้ สำหรับ knapsack แน่นอนครับ เราต้องการ maximize มูลค่านี่ครับ maximize มูลค่า มูลค่าก็ต้องเป็นตัวที่เราจะเขียน recurrence นะแต่ภายในมันจะคืออะไรล่ะ จากตัวอย่างเมื่อกี้นี้เนี่ยนะครับ ภายในนี้หมายความว่าอะไรล่ะเป็นตัวสะท้อนขนาดของปัญหา จากตัวอย่างเมื่อกี้นี้ที่เราจะนำเสนอให้ดูเนี่ยนะครับ เราจะพบว่าเรามีพารามิเตอร์อยู่2ตัวครับ ตัวหนึ่งก็คือจำนวนของ ที่เราต้องพิจารณา กับน้ำหนักของถุงเป้ นะครับน้ำหนักที่ถุงเป้เนี่ยรับได้ นะเพราะฉะนั้นปัญหาจะใหญ่หรือเล็กเนี่ยขึ้นกับ พารามิเตอร์2ตัวนี้ นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียน recurrence V I J ซึ่งแทนมูลค่ารวมสูงสุด นะครับ ในการเลือกของชิ้นที่1 2 3 4 5 ถึง i ก็คือ i ชิ้นแรก ที่เพื่อจะใส่ ลงไปในถุงเป้ ที่รับน้ำหนักได้ไม่เกิน j นะครับก็ขอนิยามอีกครั้งนะครับ Vij ก็คือมูลค่ารวมสูงสุดในการเลือกของ i ชิ้นแรกใส่ลงไปในถุงเป้ที่รับน้ำหนักได้ไม่เกิน j เอาละครับภาระต่อมาก็คือเราจะเขียน recurrence ของ Vij นั่นเอง นะครับอย่าเพิ่งไปสนใจว่าเราจะเลือกของชิ้นไหนนะ ตอนนี้เราสนใจเขียน recurrence ก่อน เดี๋ยวเราเขียน recurrence ได้แล้วเนี่ยนะครับเราจะได้คำตอบกลับมาเองครับว่าแล้วของชิ้นไหนล่ะที่ต้องเลือก ในเมื่อ Vij แทนมูลค่ารวม นะครับ ของการเลือกที่ดีที่สุด เมื่อมีของให้เลือกอยู่ตั้งแต่ชิ้นที่1ชิ้นที่ i ใส่ลงไปในถุงซึ่งจุได้หรือรับน้ำหนักได้ j จากตัวอย่างที่นำเสนอเมื่อกี้นี้นะครับเรามี ปัญหาย่อย นะจากปัญหาใหญ่ คือจะเลือก หรือไม่เลือกชิ้นที่3อย่างเช่นเพราะฉะนั้นปัญหาใหญ่ตรงนี้คือ v 3 5 v 3 5คือ3ในที่นี้คือมี3ชิ้น5ในนี้ก็คือถุงเนี่ยนะครับรับน้ำหนักได้5แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นถ้าไม่เลือกชิ้น3นะครับไม่เลือกชิ้น3นะชิ้นนี้ก็หายไป แต่ น้ำหนักที่รับได้ก็ยังเท่าเดิม ก็กลายเป็นปัญหา v 3 ลบ 1เห็นไหมครับ3ลบ1นะคือไม่เลือกชิ้น3เนี่ย3ก็ถูกหายไปจากการพิจารณา แล้วน้ำหนักเท่าเดิมคือ5ก็ยังเป็น5อยู่ กับกรณีที่เราเลือกชิ้น3นะครับถ้าเราเลือกชิ้น3เนี่ย ชิ้น3ก็ไม่ถูกพิจารณาในปัญหาย่อยแล้ว นะเพราะชิ้น3หายไปก็จะกลายเป็น v 3ลบ1แล้วคือ v 2นั่นเอง ส่วนน้ำหนักก็จะลดลง นะครับเป็น5ของเดิม นะลบด้วย2นะครับเพราะของชิ้นที่3ที่เราเลือกมันใส่ลงในถุงถุงก็เลย รับน้ำหนักได้น้อยลงกลายเป็นน้ำหนักให้แค่3ซึ่งก็คือ5ลบด้วยน้ำหนักของชิ้นที่3นั่นเอง นะครับคือ5ลบ w 3เพราะฉะนั้นเรามี2ทางเลือกแล้วไม่เลือกชิ้น3ก็เลือกชิ้น3นะครับจาก v 3 5กลายเป็นปัญหาที่น้อยลงคือ v 2 5กับ v 2กับ5ลบน้ำหนักของชิ้นที่3แล้วก็ max ครับ max ระหว่าง2ทางนี้ นะแต่อย่าลืมนะครับว่าการเลือกชิ้น3เนี่ยเราจะได้มูลค่าของชิ้น3มาด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องบวก คำตอบของปัญหาเนี่ยย่อยอันนี้ครับต้องบวกด้วยการที่เราได้มูลค่าของชิ้น 3 ที่เราเลือกไปแล้วอีก v3 นะครับเพราะฉะนั้นสรุปก็คือ recurrence ของตัวอย่างเล็กๆอันเนี้ย v35 ก็เท่ากับการหาค่ามากระหว่าง v25 กับ v3 บวกกับ v2 วงเล็บไอ้คอมมานะครับ5ลบ w3 นะเพราะน้ำหนักถุงมันลดลงหลังจากการเลือกชิ้นที่3เขียนเป็น recurrence ทั่วๆไปนะครับก็สรุปได้อย่างนี้ครับ vij มีของให้ i ชิ้น ใส่ลงไปในถุงที่รับน้ำหนักได้ j นะครับก็จะเท่ากับ ตัวเลือก2ทางหา max ซะ ก็คือไม่ตัดสินใจไม่เลือกชิ้นที่ i เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เหลือแค่ i ลบ1ชิ้นให้พิจารณา ถุงนี้รับน้ำหนักเท่าเดิมคือ j กับอีกกรณีหนึ่งคือเลือกชิ้น i ถ้าเลือกชิ้น i ปั๊บเราได้มูลค่ารวมทันทีอีก vi นะครับปัญหาเราเล็กลงเหลือเป็นไม่พิจารณาชิ้นที่ i ละ กลายเป็นพิจารณาแค่ i ลบ1ชิ้น กับน้ำหนักถุงลดลงไปอีก wi เพราะเราได้ใส่ถุงใส่ชิ้นที่ i ลงไปในถุง แน่นอนครับกรณีที่เราเลือก2ทางแบบนี้เนี่ยนะครับก็เมื่อ ยังมีของให้เลือกนะอย่าลืมนะครับยังมีของให้เลือกนะและ น้ำหนักที่ถุงรับได้เนี่ยนะครับคือ J เนี่ยนะครับต้องไม่น้อยกว่าน้ำหนักของชิ้นที่ I นะเพราะเรามีสิทธิ์จะเลือกชิ้นที่ I นี่ นะครับเพราะฉะนั้นน้ำหนัก ที่ถุงรับได้ต้องไม่น้อยกว่านะครับคือต้องมากกว่าหรือเท่ากับน้ำหนักของชิ้นที่ I แต่ถ้าในกรณีที่น้ำหนักของถุงรับได้นะครับมันน้อยกว่าชิ้นที่ I นะ ถ้างี้เราคิดเฉพาะกรณีนี้ก็พอ กรณีไม่เลือก ชิ้นที่ I แน่นอนนะครับเพราะเลือกแล้วถุงขาดแน่นอน แล้วกรณีเล็กสุดครับก็คือไม่มีของให้เลือกสักชิ้นเลย นะมูลค่ารวมสูงสุดย่อมเป็นศูนย์แน่นอน และ ถุง จุของไม่ได้เลย นะครับ ก็ย่อมมีมูลค่ารวมสูงสุดเป็นศูนย์เช่นกัน การได้มาซึ่ง recurrence ตัวนี้นะครับเป็น ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ในการแก้ไขปัญหาด้วย dynamic programming เพราะ recurrence ตัวนี้จะนำไปสู่การเขียน algorithm ละ นะไม่ว่าจะเขียนเป็น top down recursive เพิ่ม memoization หรือว่าจะเขียนเป็น bottom up ก็ตาม จุดใหญ่ที่สุดความถูกต้องที่สุดมาจาก recurrence ตัวนี้ที่เราเขียนครับ เพราะฉะนั้นการเขียน recurrence ตัวนี้เนี่ย จะเป็น ด่านสำคัญที่สุดนะครับ ของการแก้ไขปัญหา dynamic programming เอาละครับเราก็เริ่มเขียนด้วยแบบ top down นะ top down นี่เขียนง่ายครับเพราะมันเขียนตรงไปตรงมาเลยจาก recurrence นะตั้งชื่อ ฟังก์ชันว่า v v รับ พารามิเตอร์ก็คือมูลค่านะครับ n อย่างน้ำหนัก n ชิ้น แล้วก็ w ใหญ่ความจุน้ำหนักที่รับได้นะครับของถุงเป้ เราก็ไปเขียนอีกฟังก์ชันหนึ่งซึ่งมีไว้สำหรับเรียก recursive นะครับที่พิจารณา i ชิ้นแรก นะครับแล้วก็น้ำหนักจุได้แค่ j นะครับน้ำหนักของถุงเป้นะที่รับได้นะครับคือ j ถ้าเรามีฟังก์ชันนี้นะครับเราก็เรียก ส่ง v ไปส่ง w ไปส่ง n ชิ้นนะครับแล้วก็จุได้รับได้น้ำหนัก w ใหญ่ก็ส่งมาเลย นะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการเขียนที่แก้ไขปัญหาเป็น recurrent แก้ปัญหาเป็น recursive โปรแกรมนะครับที่เขียนตรงๆจาก recurrent ตัวนี้เลย ก็เริ่มด้วยกรณีเล็กสุดก่อนครับก็เมื่อ i เป็น0หรือ j เป็น0นะถ้า i เป็น0หรือ j เป็น0ก็คืน0ไป ใหม่นะครับถ้า i เป็น0หรือ j เป็น0นะครับก็คืนค่า0ไปเลย นะเพราะมันไม่มีทางเพิ่มมูลค่าได้นะครับ ชิ้นก็ไม่มีให้พิจารณา ถุงก็จุอะไรไม่ได้อีกแล้วนะครับ ต่อมาก็มี2กรณีย่อยก็คือกรณีที่ของชิ้นที่ i เนี่ยนะครับมีน้ำหนัก นะเกินหรือไม่เกิน นะครับถ้าเกิน นะครับคือกรณีนี้ ถ้าเกินก็คือเราก็ไปเรียกแค่นี้เองครับนะเราก็ไปคิด v i ลบ1 j นะครับแล้วก็ return ผลกลับไปเลยก็จบ นะก็ส่ง v ไปส่ง w ไปนะครับแต่ตรงนี้เป็น i ลบ1แล้วก็ j คือพิจารณาแค่ i ลบ1ชิ้นเพราะตัดสินใจแล้วเลือกชิ้นที่ i ไม่ได้เลือกแล้วถุงมันขาด กับถ้าเลือกได้ เราก็มีสิทธิ์จะคิดอยู่2ทางแล้วล่ะครับว่าจะเลือก หรือไม่เลือก นะครับก็เขียนตรงไปตรงมา ใน recurrent เลยนะครับก็คือหา max ของ v นะครับส่ง v ส่ง w ไปนะ i ลบ1กับ j นะซึ่งก็ตรงกับอันนี้ กับ v เล็กกับ w เล็กเนี่ยนะครับ i ลบ1กับ j ลบด้วย wi เห็นไหม j ลบ wi ตรงนี้ นะครับได้ผลอะไรกลับมาเนี่ยนะเราก็ต้องบวกเพิ่มอีก vi นะครับก็ตัดสินใจเลือกชิ้นที่ i แล้วนี่เราก็ได้มูลค่านี้แน่นอน ปัญหาเล็กลงก็ไปแก้เอาได้ผลกลับมาก็ได้เท่านี้เป็นมูลค่ารวม ก็มา ตัดสินใจกับกรณีไม่เลือกแบบไหนมากกว่ากันก็เลือกตัวนั้นเป็นผลลัพธ์กลับไปก็จบ นะครับ แน่นอนครับเราเห็นตรงนี้เนี่ยนะฮะ มันจะรู้สึกทันทีนะครับว่า ปัญหาย่อยเนี่ยท่าทางจะซ้อนเหลื่อมกันครับเกิด overlapping subproblems นะครับนำไปสู่การแก้ไขปัญหาซ้ำๆควรจะมี memoization เข้ามายุ่ง นะเพราะฉะนั้นเราก็รับตารางอีกตารางหนึ่งครับ ตารางนี้ก็ เนื่องจากพารามิเตอร์ที่กำหนด ขนาดของปัญหาเนี่ยนะครับ v i j นะตอนเรียกครั้งแรกเนี่ยคือ n ก็มี n ชิ้นนี่ครับกับถุงเป้รับน้ำหนักได้ w ใหญ่ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตารางเนี่ยก็น่าจะมีขนาด n คูณ w ใหญ่ในที่นี้ก็คือมี n แถว แต่ละแถวก็มี w ใหญ่คอลัมน์ นะครับเพราะฉะนั้นขนาดของตารางเนี่ยก็จะสะท้อนตรงกับเจ้า ตัวแปรที่เราเขียนอยู่ตรงนี้แหละครับ เอาละเราก็มาเริ่มนะครับ กรณีเล็ก ก็คืนศูนย์ไปไม่มีอะไร เราจะเห็นได้ชัดอย่างนึงครับว่าเนื่องจากมูลค่าของเรานะมีแต่มูลค่าที่เป็นบวกนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวแปรที่ค่าที่เก็บอยู่ในตาราง m เนี่ยนะครับ ก็จะมีแต่จำนวนบวก นะเมื่อไหร่ที่เป็นศูนย์นี่ก็แสดงว่าเรายังไม่เจอคำตอบนะครับ ถ้ามีค่าเป็นจำนวนบวกแสดงว่าเราค้นพบคำตอบแล้ว เราก็ตัดสินใจอย่างนี้ได้เลยครับ ถ้า นะข้อมูลที่เก็บอยู่ในตาราง m เนี่ยครับช่องที่ ij เนี่ยนะ มีค่าเกินศูนย์ก็แสดงว่าเป็นคำตอบที่เราเคยคิดมาแล้ว ก็คืนคำตอบนั้นกลับไปเลย แต่ถ้าไม่ใช่ เราก็เข้า รูปแบบเดิมครับ เขียน recurrent แบบเดิม เขียน recursive program แบบเดิม ตัดสินใจว่าถุงขาดหรือว่าไม่รับได้หรือรับไม่ได้นะครับ ชิ้นที่ i นะถ้าชิ้นที่ i รับไม่ได้นะครับ เราก็ไปคำนวณค่านี้ คำนวณเสร็จแล้วก็อย่าลืมครับ เก็บผลด้วยนะเพราะฉะนั้นก็คำนวณเหมือนเดิมแต่เก็บผลด้วย นะเก็บด้วย นะครับ กลายเป็นผลของตัวนี้ แล้วก็ทำนองเดียวกันครับ ไปคำนวณ 2 อันนี้หา max ได้แล้วก็เก็บผลด้วย นะคำนวณเรียบร้อย นะครับ แทนที่จะ return เลยนะครับ ก็เก็บเข้าไปใน mij ซะก่อน เผื่อว่าจะได้ใช้ในอนาคต จบ การใช้ top down recursive program นะครับ เพิ่ม memoization เข้าไป overlapping subproblem ก็ไม่ใช่ปัญหาเรียกรออีกต่อไป